มีจุดเด่น ล้วนมองเห็นเด่นชัดเกินคำเล่า ได้รางวัลพระราชทานคู่บ้านเรา ขอได้โปรดประเมินเราด้วยไมตรี
ขอพระคุณทุกทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ทุกสรรพสิ่งพร้อมประเมินอย่างเต็มที่ ขอน้อมรับผลประเมินด้วยยินดี พระคุณนี้จะตราตรึงตลอดไป
เรียนท่านคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงานของโรงเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายวรวัฒน์วงชาชม
และดิฉันนางสาวสิริวัลย์วงชาชม เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ขออนุญาตเป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
โรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยา อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสอง
ปรัชญาของโรงเรียน สามัคคีสามัคคนัง รัตนัง ความสามัคคีประดุจดังแก้วสามประการ คำขวัญ ศึกษาดี มีวินัย พลานามัยสมบูรณ์ เพิ่มพูนอาชีพ วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม เลิศล้ำวิชาการ เชี่ยวชาญเทคโนโลยี มีพลานามัยสมบูรณ์ เพิ่มพูนภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่ประชสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ
อัตลักษณ์ ยิ้ม ไหว้ ทักทาย เอกลักษณ์ มารยาทดีมีน้ำใจ
โรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยาได้เปิดสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานและหลักสูตรพิเศษ ได้แก่ โครงการสอนพิเศษ โครงการสอนภาษาอังกฤษพิเศษ หรือโครงการ เอ็ม อี พี ไอ อี พี จากเจ้าของภาษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และโครงการพิเศษ เน้นวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ หรือห้องกิฟเต็ดในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เป็นโรงเรียนเดียวในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสอง ที่เปิดสอนในระดับปวช สาขาพาณิชย์ค่ะ
ก่อนอื่นขอแจ้งกำหนดการคร่าวๆในวันนี้ดังนี้ครับ ลำดับแรกเป็นการรำต้อนรับคณะกรรมการโดยนักเรียนชมรมนาฏศิลป์โรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยา จากนั้นเป็นการฉายวิทัศน์แนะนำโรงเรียน ต่อด้วยการกล่าวต้อนรับแนะนำบุคลากร และสุดท้ายจะเชิญประธานกรรมการ ประเมินแนะแนะนำกรรมการและแนะแนวทางการประเมินในวันนี้ครับ
ลำดับแรกขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์โดยนักเรียนชุมนุมนาฏศิลป์ซึ่งชนะเลิศเหรียญทองได้เป็นตัวแทนสพม ยี่สิบสอง ไปแข่งในระดับภาคฝึกซ้อมโดยคุณครูอารยะตั้งวิไกรชุดอศิรวาทปราชญ์ผู้ทรงค่าบูชาครู แนวคิดในการประดิษฐ์การแสดงการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์เป็นนาฏศิลป์ชุดใหม่ที่แสดงถึงการรำลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ศิษย์แสดงถึงความกตัญญู กตเวทีของเหล่าศิษยานุศิษย์ให้มีความซาบซึ้งเคารพนบนอบต่อครูบาอาจารย์ผู้ผู้ประดิษฐ์เนื้อร้องนางอารยะตั้งวิไกรทำนองเพลงวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ เป็นผู้ทำนองเพลงให้ผู้แสดงชายหญิงหรือหญิงล้วนก็ได้การแต่งกายชายนุ่งโจงกระเบน ประยุกต์เสื้อแขนกุดเครื่องประเครื่องประดับทอง หญิงนุ่งผ้าหน้านางห่มสบายเครื่องประดับทองสวมรัดเกล้าสีของเครื่องแต่งกายใช้สีม่วงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของดอกมะเขือซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังเลยแล้วค่ะ
เออ สิบนิ้ว ประนม ก้มกราบ ไหว้ เถิดครูไว้ เหนือเกล้า เหนือ เกสี สิทธิ์ขอ นอบน้อมครู ผู้ อารี สดุดีคุณครู ผู้ การุณ
แม็กแม็ก บอกให้เพิ่นอ้อมมาด้านหลัง บอกไอ้แดงนะให้อ้อมมาเสิร์ฟข้างหลัง เพิ่น ให้อ้อมมาข้างหลัง อ้อมมาทางหลังนี่นะเพิ่นเพิ่นเสิร์ฟเพิ่นสิมาเสิร์ฟนี่นะ
นำพา ศิษย์ เจมกระจาย ทางศึกษา จากไม่รู้ โง่เขลา เบา ปัญญา เป็นคนเก่ง คนกล้า วิชา ศิลปิน ผู้ยิ่ง ใหญ่ สั่งสอนให้ ศิษย์เรียน เขียนแตกฉาน เป็นดังพรหม เสกสรร ดลบันดาล ให้ศิษย์รัก ฉัน จากวิชา เทพไทย ในสวรรค์ จงเทวันจงไว้ใจ ให้รักษา ให้รักษา มอบความสุข ทุกอย่างไกล เอ่ย ไรโรคา สิทธิ์วันทา น้องเกศา บูชาครู สิทธิ์วันทา น้องเกศา บูชา